สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเชฟมอสคนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือเชฟมอสมีข่าวดีกับข่าวร้ายจะมาบอกนะครับ เชฟมอสขอเลือกข่าวร้ายก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับข่าวร้ายนั่นก็คือตากับยายของเชฟมอสป่วยนะครับ ซึ่งตอนนี้เชฟมอสไม่รู้จะหันไปพึ่งใครนะครับ พอเชฟมอสจะไปพึ่งญาติของเชฟมอสก็ พวกเขาก็ดูเชฟมอสในทางที่ไม่ดี ดูว่าเชฟมอสจะมาขอยืมเงินเขานะครับ เพราะว่าเชฟมอสจนเชฟมอสไม่ค่อยแบบไม่มีเงินนะครับ แม่ของเชฟมอสก็ป่วยเลยต้องมาเป็นแม่บ้าน ส่วนพ่อของมอสก็ทำงานคนเดียวนะครับ แต่เชฟมอสก็ยังดีที่ยังมีพอมีเพื่อนบ้านดีๆนะครับ เขาก็ได้ไปต่างจังหวัดเขาก็ได้เก็บมะรุมหรือว่าเอาของฝากจากต่างจังหวัดที่มาปีใหม่ให้เชฟมอสนะครับ เชฟมอสก็ได้ให้ของปีใหม่กับเขาเหมือนกันนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ข่าวดีนั่นก็คือเชฟมอสจะมาทำแกงส้มมะรุมนะครับ โอเคสำหรับวัตถุดิบก็ง่ายๆสั้นๆนะครับ นั่นก็คือ มะรุมนั่นเอง แกงส้มก็ต้องใช้ปลาปลานิลนะครับ น้ำปลา น้ำมะขามเปียก พริกแกงส้ม อูมามินะครับ แล้วก็ น้ำตาล แล้วก็ น้ำปลาร้านะครับ โอเค แล้วเราจะมา
มอสได้ตั้งน้ำจนน้ำเดือด
เริ่มทำน้ำเดือดแล้วนะครับ และเชฟมอสขอเร่งไฟนิดนึงนะครับ โอเค หลังจากนั้นเชฟมอสทำการตักน้ำใส่ ถ้วยของพริกแกงนะครับ เพื่อให้พริกแกงละลายนะครับ ตักน้ำคนๆในพริกแกงนะครับ เอาไม่เยอะมากนะครับ โอเค วันนี้เชฟมอสไม่มีแม่มาช่วยถ่ายนะครับ เพราะว่าแม่เชฟมอสต้องทำงานอย่างอื่นไปด้วยนะครับ เชฟมอสก็อาจจะลำบากนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรครับ เชฟมอสทำได้อยู่แล้ว เพื่อแม่ของเชฟมอสนะครับ เชฟมอสต้องทำ แล้วก็ละลายพริกแกงนะครับ ละลายก่อนพริกแกงจะละลาย ค่อยๆคนนะครับ แต่ถ้ายังไม่ละลายก็ตักน้ำใส่เลย แค่นั้นเองสั้นๆง่ายๆนะครับ สูตรนี้ได้มาจากแม่ของเชฟมอสนะครับ แม่เชฟมอสกับพ่อเชฟมอสนี่ทำงานหนักมากเลยนะครับ พ่อนี่แทบไม่ได้พักเลยนะครับ พ่อทำงานตลอดนะครับ พ่อเป็นพนักงานธรรมดานะครับ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ไม่ได้รวยไม่ได้อะไรมาก โอเค แล้วพริกแกงของเชฟมอสก็พร้อมใส่แล้ว ใส่เลย ใส่เลยใส่เลยใส่เลย โอเค แล้วก็เอาไปวาง แล้วก็รอให้เดือดนะครับ โอเค รอเดือด พอเดือดแล้วเราจะใส่น้ำมะขามเปียกนะครับ โอเคแล้วเราจะใส่น้ำมะขามที่น้ำเดือดแล้วนะครับเชฟมอสจะทำการใส่น้ำมะขามเปียกไปนะครับสามทัพพีนะครับ สามทัพพีใส่ไปเลย ก็เกือบเกือบหมดนะครับ มีต้องคนนิดนึง ให้ละลายเข้ากันนะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็จะปรุงเครื่องปรุงนะครับน้ำปลาเชฟมอสได้ตวงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เชฟมอสจะใส่ไปเลย แล้วก็น้ำตาลนะครับ ทั้งหมดอยู่ในการคำนวณของเชฟมอสนั่นเอง โอเค เอาสองช้อนนะครับสำหรับน้ำตาลแล้วก็ อูมามินะครับ ต้องลำบากกันนิดนึงนะครับเพราะว่า แม่ของเชฟมอสไม่อยู่นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการใส่น้ำ ปลาร้านะครับ เอาสักประมาณหนึ่งทัพพีนะครับ กำลังดี จะได้อร่อยหอมๆนะครับ เชฟมอสไม่รู้เป็นไรชอบกินอาหารอีสานนะครับ และเชฟมอสก็ชอบคนอีสานนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำเพิ่มนะครับเพราะว่าน้ำข้นเกินไปนะครับข้นมากจริงๆ โอเค แล้วก็ คนเลยนิดนึง แค่นี้น้ำก็ข้นละ <laughs> หลังจากนั้นเชฟก็ทำการใส่ มะรุมลงไปเลยนะครับ ต้องขอบคุณทางเพื่อนบ้านของเชฟมอสด้วยนะครับที่เอามะรุมมาฝากกันนะครับ ทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองนะครับแม้กระทั่งปลานิลนะครับเชฟมอสก็จ่ายเงินซื้อมานะครับ แต่มะรุมนี่เชฟมอสได้มาจากเพื่อนบ้านนะครับได้จากเพื่อนบ้านที่น่ารักของเชฟมอสนะครับ โอเคแล้วพี่จะเก็บ มะรุมให้จมน้ำให้ทั่ว ไม่ต้องคนนะครับ รอให้เดือดก่อนนะครับพอเดือดแล้วเราจะทำการใส่ ปลานิลลงไปนะครับผมที่นั่งรอแกงส้มมะรุมของเชฟมอสเดือดนะครับเรามาฟังเพลงเชฟมอสกันดีกว่าครับนั่นก็คือเพลง ยังไม่ได้ฟังชื่อนะครับ งั้นขอร้องเนื้อก่อนกันเลยนะครับ ก็เป็นแค่ผู้เบาไทยบ้านที่น่าลำคาญของแม่หลายตื่นขึ้นมาแม่เอิญใส่ก็บ่อยากจำอยากบายตั้งแต่มือที่ได้ฮักกับเจ้าอายก็เหงาอยู่ในใจบ่ได้เห็นหน้ายามใดคือสิเป็นสิตายที่ใจมันหาย
ตั้งอย่างนี้ทำไมตั้งอย่างนี้ ไม่ได้
อย่างน้ำเดือดแล้วนะคะใส่ปลาไปเลยนะครับ ค่อยๆตักใส่ดีกว่าแล้วกระเด็น เชฟมอสร้อนตอนที่ใส่ปลาลงไปห้ามคนโดยเด็ดขาดนะครับ ห้ามคนลงโดยเด็ดขาดนะครับแต่ใช้การกดให้ปลาจมลงไปในน้ำแทนนะครับเพื่อให้ปลาสุก กดปลาลงไปนะครับห้ามคน โอเคแล้วก็เราก็ปิดฝาเลยนะครับรอให้เดือดนะครับ ระหว่างที่เรารอปลากับแกงส้มมะรุมเราสุกนะครับ เชฟมอสจะมานั่งร้องเพลงให้ฟังนะครับ นั่นคือเพลง ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ แต่เชฟมอสมีเนื้อ เชฟมอสท่องจำเนื้อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเชฟมอสขอถอดหมวกถอดหมวกนะครับร้อน ร้อนจริงโอเคงั้นเรามาเริ่มร้องกันเลยครับ ก็เป็นแค่เบาที่บ้านที่น่ารำคาญของแม่หลายตื่นขึ้นมาแม่เอิญใส่ก็บ่อยากจำอยากบายแต่งแต่มือที่ได้หักกับเจ้าอายก็เหงาอยู่ในใจบ่ได้เห็นหน้ายามใดคือสิเป็นสีตายคือใจมันหักมันหักน้องกูบ่นอ คนดีของอายบ่ได้เห็นหน้ายามใดคือสิเป็นสีตายคือใจมันหักมันหักน้องกูบ่นอ คนดีของอาย โอเคสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ ก็ก็ ขณะนี้น้ำก็ กำลังเดือดนะครับเชฟมอสก็จะร้องเพลงให้ฟังนะครับ นั่นก็คือเพลง ยังไม่ได้ตั้งชื่อ ผู้บ่าวไทยบ้านไปก่อนนะครับถึงแม้จะมีคนตั้งไปแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรตั้งจำได้ โอเคงั้นเราก็เริ่มร้องกันเลยนะครับ ก็เป็นแค่เบาไทยบ้านที่น่ารำคาญของแม่หลายตื่นขึ้นมาแม่เอิญใส่ก็บ่อยากจำอยากบายตั้งแต่มือที่ได้หักกับเจ้าอายก็เหงาอยู่ในใจบ่ได้เห็นหน้ายามใดคือสิเป็นสิตายคือใจมันหักมันหักน้องผู้บ่น้อคนดีของอาย บ่ได้เห็นหน้ายามใด คือสิเป็นสีตายแต่ใจมันหักมันหักน้องผู้บ่น้อ คนดีของอายบ่ได้เห็นหน้ายามใด สิเป็นสีตายเชฟมอสยังจำเนื้อไม่ค่อยได้นะครับแต่ก็พอจำบางท่อนได้ ดูมากกันมาเป็นพยานความหักของเฮามือนั้นอายหักเจ้าอีหลีสิบ่เฮ็ดให้เสียใจ ไม่ได้นะครับ <laughs> จริงจำเนื้อไม่ได้นะครับ งั้นก็ไม่เป็นไรตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับ โอเคเชฟมอสก็ต้องใส่หมวกเหมือนเดิม มีหมวกด้วย ใช่ไหมไม่ใช่ อ่า โอเค แล้วเราก็เบาไฟนะครับ ร้อน แล้วก็คนดูนะครับว่าปลาสุกหรือยัง โอ้สุกแล้ว เนื้อเละแล้วนะครับ โอเค เปิดไฟลุมๆพอนะครับ ให้มะรุมสุกก่อนนะครับตอนนี้มะรุมก็ ใกล้แล้วแต่ยังนะครับร้อนน้ำเต็มหน้าเลย เชฟมอสจะขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ โอเค ก่อนที่เราจะจากกันไปสำหรับวันนี้นะครับ เชฟมอสขอฝากช่อง YouTube ของเชฟมอสก่อนนะครับ นั่นคือช่องส้มเฉามิวสิกกับช่องธัญญ่ามิวสิกนะครับ สำหรับช่องธัญญ่ามิวสิกกับช่องส้มเฉามิวสิกให้พี่ๆทุกคนเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเชฟมอสและส้มเฉามิวสิกนะครับสำหรับวันนี้เชฟมอสขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเชฟมอสจะทำการตักใส่ชามให้สวยงาม โอเค ดูสีสันสวยมากเลยนะครับ เรียบร้อย โอเคครับสำหรับตอนนี้เชฟมอสได้ตักใส่จานจนสวยเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ งั้นก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย